ลูกเป็นชาเล
นี่ชาลีก็บอกเอายาสีฟันมาคืน
ตามมาคืน
เนี่ยมาอ้าคุณอ๊อฟ
โอ้โห
ขายขายไป
คุณอ๊อฟมาแล้วคุณอ๊อฟมาแล้ว
ผมมาขโมยเหมือนเดิม
เออเออคุณเข้าไปขโมยได้เลย
มาเลยอ่ะคุณอ๊อฟ เป็นไงคะเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้
เราต้องรีบรีบขโมยก่อนจะลงนะ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืน
เมื่อคืนเราคุณแม่ดูไลฟ์ดูอยู่นะสนุกสนุก
โดน ครับ ครับ
สนุก
ครับ
อืม
นี่ต้องระวังนะกล่องนี้ระวังไงออฟแกะ
เมื่อวานอ่า
แพ็คไปแล้วแพ็คไปแล้ว
ครับสนุกสนุก
สนุกนะสนุกสนุกมาขายมาขายเร็วแก๊งนี้มาแล้ว
ครับ ไม่ครับมาผมมาขโมย
เหรอ
ครับ
เรารู้หรือยังว่านี่เขา
ไม่เน้นขาย
รู้หรือยังเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ออฟแบบมีมันมีกี่ชิ้น
อุ้ยมีหลายชิ้นครับมี
มีหลายชิ้น
อ่า คือเรียกว่าถ้าซื้อไปก็เอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับผมมีทั้งน้ำยาบ้วนปากมีทั้งไมบาซินซิงแบบ
อืม เออ
ซิงแบบเคี้ยวนะครับกินเข้าไปอ่า
อ่าอ่าอ่า
เห็นไหมธุรกิจ
โอ้ย
อ่า
เขา
งานเยอะงานเยอะ
โอ้ยโอ้ย
ธุรกิจเขาเนาะ
ครับผม
สวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดีคุณลูกไม่รู้กี่รอบเมื่อคืนสนุกใช่ค่ะใช่ใช่
อ้าว
นี่เราก็มาคุยเรื่องไมบาซินกันต่อนะ เมื่อกี้เมื่อกี้
โทรมาแล้วไม่ไม่พูดเนี่ย
เมื่อกี้ชายออฟชายออฟเราเขา
อะไร
ให้ดูชุด ชุดทำบุญชุดสังฆทาน
ครับ
มีสิบสองชิ้นในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งถุง
ไอโทร
แล้วเดี๋ยวคุณต้องเข้ามานะ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณต้องเข้ามานะ ต้องบอกคุณออฟต้องเข้ามา อันนี้ชุดอ๋อชุดนี้สองร้อยสี่สิบเก้าบาทใช่ไหมคะนี่ค่ะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทชุดทำบุญค่ะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทตาฮักแต่ตาออฟ เมื่อคืนสนุกมากใช่คุณแม่เมื่อคืนเมื่อคืนคุณแม่จริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนนอนไม่ดึกมันเป็นคนไม่นอนดึกเมื่อคืนนั่งดูแบบ ดูไปขำไปดูไปขำไปสนุกมากๆเลย หล่อไปไหนคุณชาลีนี่มาแล้วคุณออฟ
เขาไปแอคใน เอ็ม วี อยู่ครับ
เอาเหรอ
เออครับผม
คุณธุรกิจรัดตัวมากแล้วเนี่ย
ครับ สิบล้านเมื่อกี้เรื่องธุรกิจครับ
โอ้โห
เห็นไหมเขาคุยธุรกิจอืม
ไม่ อ่าทำแต่ธุรกิจไม่มีเวลาไปทำหน้าเลย
นี่ทำหน้าอันนี้อันนี้ทำหน้า
โอ้เอ้ยอันนี้ดีโมโมลิงย่านะครับผม
ใช่เหรอ
มอริงกะครีม
อ่าโมลิงกะทีมนะครับผมตัวนี้ตัวนี้แม่เอาไว้ผมใช้ผมใช้ไม่ทันแล้วตอนนี้
มอริงกะครีม นะคะ
ผมพยายามไล่ใช้ทุกตัวตอนนี้เมื่อวานก็เอาไปสี่ห้าตัวไม่รู้จะใช้อันไหนดี
ใช้นี่ก่อนใช้นี่
เข้าคิวกันนะ
แล้วก็พี่กะละเมมาส่ง
ก่อน
อ่าของผลิตภัณฑ์เขาให้อีกก็
อืม
กินไม่ทันแล้วครับ
โอ
โอ้โห
้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปใช้อันนี้เอ้ยแต่ผมเอาไปแล้วนี่เมื่อวาน
ได้เลยลูก ก็ได้
อืมครับเอาไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วนะ เอาไปจนแทบจะไม่มีขายแล้วตอน
ใช่
อืม
อืมแล้วอันนี้แม่แม่ขาย เยอะไหมครับ
เยอะ
โอ้
ขายดีค่ะ
อืม
ขายดีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยขายไม่ได้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เฮ้ยขายดีนี่
อืม
นี่ไงผม
คนกดไปสิบเก้าอันแล้วเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอะไรกัน
เออ
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่า ระวังออฟด้วยนะครับ
เออ วันนี้คุณอ๊อฟ คุณอ๊อฟสนใจอ่ายาสีฟันตัวไหนมากที่สุด
เมื่อวานเนี่ยอันอันไอตัวนี้ก็เอาไปแล้ว
เหรอคะไปเดี๋ยว
ไปไปเอาไปเอาด้านหลัง
เดี๋ยวเราต้อง
เชื่อไหมเชื่อไหมวันนี้จะมาจัดของให้คุณแม่
ครับ
อืม
มันมีบางอันน่ะแทบจะ หมดจนหมดจนแทบจะไม่มีจะถือขายแล้วเนี่ย
โอ้
เขาก่อนคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟเอาคุณอ๊อฟเลือกสูตรนี้ไปใช่ไหมสูตรนี่เกลือพีระมิด
ครับ ผมผมเนี่ยใช้เกลือพีระมิดนี้แล้วก็แปรงแปรงใช่ไหมครับแล้วก็เอาตัวนี้บ้วนอีกทีหนึ่ง
อืม นี่ ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นปากเลยแบบ
ชอบคุณอ๊อฟใช้สูตรไหนอ่ะ White Protection
ผมชอบอันนี้สุดจริงผม
เจ้มจน
มากี่ครั้งผมชอบอันนี้สุดเพราะ
เจ้มจน
หลายคนอาจจะชอบสีอ่าสีฟ้ากับสีอ่าสีเขียวนีออนนี้นะครับ
อืม อืม
แต่ว่าผมชอบสีนี้เพราะว่าแบบว่า กัดทีหินปูนแทบขาด
เยี่ยมเยี่ยม
ลิ้นละลายลงไปเลยนะครับ แต่ดีดีตัวนี้ดีจริงเข้มข้นสุดเข้มข้นจริงเข้มจ้นนะครับอืมครับ
อืม ใช่ เจ้มจนก็บอกแล้วว่าต้องใช้หนึ่งผสมน้ำหนึ่ง
ครับ ใช่ ครับ
อืม เพราะว่า
ผสมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเราทานอาหารรสจัดเหมือนกัน
ใช่
เวรละ
ตั้งแต่ตั้งแต่ทำมาได้ผสมบ้างไหมเออโอเคครับ
ผมไม่ผสมอะไรเลย ผม ผมว่าทำไมกัดแบบว่าทีเดียวแบบ
อืม
หินปูน
เจ้มจนพี่สันหัวเราะ
อืม แล้วก็อันนี้อันนี้ไปแปลงนะครับผมกลิ่นหอมชื่นใจ
อืม อันนี้ ใช่
แบบ
เมื่อกี้เราแกะแกะ
ครับ
เพื่อจะที่ดม
อ่าผมขอแกะเอ้ย
อืม
ได้เลย
มีมีมีอันนี้อ่ะตัว
จนตอนนี้มัน
อัน
นี้ดีกว่า
หายไปไหนแล้ว
นี้อันนี้อันนี้ฟ้าทลายโจรไอ้นี่ฟ้าทลายโจรใช่หอมมากมาก อืม หอมหอมกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาก่อนเลย
อืม ใช่
อืม
นี่แบบแค่นั่งตรงนี้คือได้กินสมุนไพรแล้วครับจริง
อืม
อืม
ใช่จากจากตัวแม่นะครับ
อืม
<laughs> หยอกหยอกเออ
ออฟเขาน่ารักออฟเขาน่ารักอืม
ไม่รู้แหละแต่แม่ยื่นมือมาแบบนี้แล้ว
แม่กำกำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว
<laughs> เตรียมโดนแล้วอะผมอะ
น่ารักน่ารัก
นี่ อ่ากินอ่าสมุนไพรแล้วก็มีความแบบคล้ายๆแบบกินลูกอมตอนสมัยเด็กๆผมนะครับ
อืม อืม
อืม
ลูกอมแบบมิ้นมิ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
อืมลูกอมมิ้นท์อ่าใช่
ลูกอมมิ้น
กินเลยเนี่ยผมชอบกิน
นี่เมื่อกี้เขามีลูกอมซิงค์อยู่แถวๆนี้ไปไหนอีกล่ะ
ยาสีฟัน นี่นี่นี่ นี่
นี่อร่อยอร่อย
อ่าเขาบอกว่าออฟ ระวังออฟด้วยนะแม่
อืมได้ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ทุกคนจับตามองผมจัดเลยตอนนี้ไม่กล้าขโมยอะไรแล้วนะ
อันนี้สุดสุดนี้ก็แบบว่าซื้อถ้าเราซื้อใช่ไหมถ้าเราไม่ใช้เองก็ไปฝากคุณป้า
อ่าครับ
ฝากคุณยายได้เพราะว่าอีโมฟอร์มสูตร อา หลอดสีน้ำเงินเนี่ย คนมีมีอายุหน่อยใช้ดีใช้ดี
ครับ นี่ นี่ครับมาบาซินซิงก็เป็นเม็ดแบบนี้นะครับผม
อืม อืม
ผมกินกินทุกวันแม่แม่เอาแม่เอามาให้เอ้ยผมผมปล้นไป
ใช่
ใช่เหรอแม่มาให้
อืม
อ่า
หรือเปล่าหรือว่า
เนี่ย
มันอยู่ที่ตรง
ผมหยิบไปเองแหละ
ห้องเก็บ
สูตร อา อันนี้สูตร อา รสมิ้นท์นี่ไงเขาเขาอยู่ในตะกร้าใช่ไหมสูตรอารสมิ้นท์
ครับ
และสูตรนี้ อันนี้อันนี้สูตรมาใหม่เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมเฮ้ยตัวนี้
สูตร F สูตร F สีเขียวสูตร F
เฮ้ยผมยังไม่ได้เอาไปใช้เลยยังผมเพิ่งเห็นเนี่ย
เพิ่งส่งมาเพิ่งส่งมาเลย
อ๋อเพิ่งส่งมา
อืม
ใช่เพิ่ง
เนี่ยแหละ
อ๋อ
ส่งมา
เนี่ยแหละสูตร F สูตร
นี่
อ๋อ
F
สูตร F นะครับผม
สูตร F รสมิ้นท์
Emo from F อ่า
อืม ลดอาการเสียวฟัน
อ่า
เพราะว่ามีมีฟลูออไรด์ด้วยนะป้องกันฟันผุด้วยใช่ป้องกันฟันผุด้วย
อ่ามีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุนี่
แล้วที่เขาบอกว่าฟันขาวคือแปรงแล้วฟันขาว
ครับ
อืม
อืม
วันนี้สนใจอันไหนสนใจสุดไหน
ผม เอ้ยเอาตั้งแต่เอาของแม่ไปฟันผมขาวขึ้นแล้วไม่รู้ฟิลเตอร์แม่หรือเปล่า
ชาลีแม่ให้แม่ใช้ฟิลเตอร์
อ๋อ
เฮ้ย
อืม
อ๋อโอเค
อืม
เออผมผมก็ไม่ค่อยใช้ฟิลเตอร์อ่ะ
อืม
ใช่ ที่ผมถ่ายลงทุกวันนี้ผมก็ใช้หน้าสดเลยครับ
อืม อืมใจหัวใจเย็นเย็นออฟใจเย็น
ผมทำไมผมมาเข้ากล้องแม่ผมไม่ค่อยหล่อเลย
รอ คมเข้มคมเข้ม
<laughs> อืม เนี่ยมีสารโซเดียมนะครับผมก็
อืม ใช่ใช่
เด็กอายุต่ำกว่าหกปีควรใช้ยาสีฟันปริมาณ
น้อยน้อย
น้อยๆอ่าเท่าเมล็ดถั่วนะครับผมถ้า
อื ม
ใช่
สำหรับเด็กอายุต่ำกว่าหรือหกขวบหรือต่ำกว่านั้นก็ควรใช้
อืม
อ่านิดนิดนึงนะครับผม
อืมอืม
อืมเดี๋ยวฟันน้องจะหักนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ถึงขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะบินไหมเนี่ย เออก็นะครับผมก็ ซื้อซื้อกันไปนะครับอุดหนุนแม่นะครับผม
อืมอืม
ซื้อๆกันไป
นี่ซื้อกันไป
แม่ น่ารักนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาจะได้ทำอ่าข้าวผัดให้ผมกินอีกนะครับ
อ่า
วันนี้วันนี้เมื่อวานไม่ได้ทำข้าวผัดไข่แตกเลยนะ
ครับ ครับ
ข้าวผัดยอดฮิตของเราข้าวข้าวผัดไข่แตก
ครับอืมผมก็ได้กินบ่อยอะข้าวผัด
ใช่
อืม
วันนี้มีข้าววันนี้มีข้าวต้ม
บางทีก็ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่แกจะผัดอย่างอื่นบ้างเนาะ
อ่ะพรุ่งนี้ผัดอะไรบอกมาได้เลย
อืม
ครับ
แล้วแต่แม่เลยครับเอาที่แม่
นี่วันนี้มีข้าวต้มนะมีข้าวต้ม
อ่า
อืม
ชอบเลยครับนี่นะครับมีของหลายอย่างมากวันนี้นะครับเดี๋ยวให้แม่ขายกันต่อเฮ้ยผมขอกินอันนี้อันนี้อร่อย
ได้เลย อืม
อืม
อันนี้อร่อยอร่อย
อันนี้ก็อร่อยนะครับ
อันนี้รสรสมันเป็นคือเป็นรสองุ่น
องุ่น
อืมองุ่นเขียว
องุ่นองุ่นเขียวผสมเลมอน
อ่า
อ่า
รสชาติดีมากเปรี้ยวเปรี้ยวแม่นะเอาไว้ในรถทุก ทุกทุกทุกสีเลยนะเนี่ย
อือ
อืม
นี่เอาไว้ในรถด้วย
หือ
ครับ
เวลาขับรถก็อมอมไปด้วยทำให้แบบว่ามันตื่นอืม
ครับ
อืม
อืมแม่ดู
ไหน
มือผมหายเลย
เหรอ
มือจากมือลอกอ่ะกินซิงเนี่ยจริงๆช่วงช่วงเดือนก่อนไม่รู้เป็นอะไรมือลอกหนักมากกับพี่จ๊อบ
โอ้
อืม
กินซิงเข้าไปหายหายเลย
อืม
จริงดีดีตัวนี้ครับดีดี
ดี
ทั้งสองตัวเลยนะครับ
อืม
อืม
โอ้ยวันวันนี้เราเราคุยกันเพลินมากเพื่อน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 ๆเขาจะไปไปทำอะไรกันบ้างหรือเปล่า
ไปเพลินเพลินมากแม่ มาแล้ว
อืม
อืม
นะครับฝากของแม่ด้วยนะครับผมก็ของดีทั้งนั้นนะครับผมทั้งสังฆทาน
เราเราก็ต้องไปแล้ว
อืม
ทั้ง ทุกๆอย่างนะครับดีดี
ทุกอย่าง
โอ้ยขอบคุณมากจ้ะไทยออฟแล้ววันนี้
ครับ
นะครับวันนี้เรามีอะไรติดไม้ติดมือไหม
ไทยออฟ เอ่อเอฟอะไรบ้างคะ ได้เลยลูก
ตอนแรกผมว่าจะไม่เอาแล้วสงสารเอาสักหน่อย
เออ
อ่ะครับโอเคโอเค
อันนี้
จนจนจน
นะ
เอา
จน
โอ้โหเลือกหยิบของดีๆทั้งนั้นของที่
ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวผมขอทิ้งสักสองถุง
มันหมดแล้ว <laughs> โอเค
เนี่ยซุงซิงที่แกะแล้ว นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณแม่มากครับ
ครับ
ขอบคุณลูกขอบคุณลูกน่ารัก
ครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ขอบคุณ
น่ารัก
ครับที่ได้
ครับ
ขอบคุณลูกขอบคุณลูกขอบคุณ
มา จรกรรมไลฟ์นี้
คุณออฟคุณออฟ ออฟน่ารัก
แม่ให้จริงใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลย
อืม
โหขอบคุณมากๆค่ะทุกๆคน
ยาสีฟันไม่ต้องซื้อแล้วปกติไปซื้อ
เออไม่ต้องซื้อ
ไปซื้อในเซเว่นบ่อย
ก็
อ่า
อื มคุณออฟคุณออฟ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชุดสังฆทาน ยัง <laughs> โอ้โหเจ้าออฟชุดสังฆทานยังเอาไป <laughs> มีแผล แม่พูดเลย
ก็
โอเคเจ้าออฟก็ชอบหยิบอันนี้ค่ะก็ เรามาดูทวนอีกครั้งแล้วก็ จะสามทุ่มแล้วคุณแม่เกรงใจลูกๆอืม
แล้วก็เออเราเรา เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วครับแม่
ใช่นี่ก็เป็นชุดชุดชุดทำบุญชุดสังฆทานนะลูกนะสิบสองมีสิบสองชิ้นใน
<laughs>
ในหนึ่งถุงนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นทวนอีกนิดนึง My Basin White Protect White Protect White Protection White Protection สำหรับ ลูกๆหรือน้องๆบางคนน้องๆที่แบบว่าพบทันตแพทย์บ่อยๆต้องจัดฟัน ก็เขาจะไม่ไม่ทำลายชุดจัดฟันใช่ไหมอันนี้
ครับไม่ทำให้สีเปลี่ยน
อ่าไม่ทำให้สีเปลี่ยน แล้วอันนี้